สวัสดีครับ สวัสดี พี่ๆน้าๆครับที่มี ใจรักชื่นชอบการตกปลานะครับ วันนี้อ่าวันนี้นะบอมก็จะ มา ผสมเหยื่อนะครับเหยื่อง่ายๆครับ ง่ายๆแบบว่า สไตล์น้าบอมเลยครับ ที่ว่าเหยื่อสูตรเนี้ยที่ว่าน้าบอมจะทำทำไปเนี่ย คือ พรุ่งนี้น้าบอมมีโปรแกรมที่ว่าจะไปค้นหาหมายใหม่นะครับ หมายที่ลำตะคองนะครับว่าจะเป็นหมายตรงไหนอะไรยังไงครับเดี๋ยวก็ต้องมาติดตามรับชมนะครับ ส่วนวันนี้นะครับวันนี้น้าบอมก็ยังไม่ได้ไปวันนี้ก็น้าบอมก็จะมาผสมเหยื่อหาให้ พี่ๆน้าๆครับมือใหม่ทุกท่านนะครับ ถ้าคนที่เก่งแล้วก็ ไม่ต้องดูก็ได้ครับไม่เป็นไร <laughs> สบายๆครับแต่ว่าถ้าดูก็ดูเพื่อความบันเทิงก็ได้นะครับ ส่วนที่ลำตะคองนะครับน้าบอมจะใช้เป็นเหยื่อสูตร ไผ่เขียวนะครับง่ายๆครับงบ ประมาณ ไม่ถึงร้อย มาดูแต่วันนี้น้าบอมจะใช้อ่าเป็นเหยื่อ ไผ่เขียว แล้วก็ สูตรไผ่เขียวนะครับแต่ว่าอันนี้คือเป็นแค่การแต่งเหยื่อนะครับ ส่วนที่ว่าหัวเชื้อที่น้ำบอมใช้จริงคือเป็นชิปมะขวิด อ่าชิปมะขวิดที่น้ำบอมหมักเอาไว้นะครับ อันนั้นคือพระเอกของเรานะครับไอ้ตัวนี้ก็เป็นแค่อุปกรณ์ที่ว่าเอามาแต่ง เหยื่อเฉยๆนะครับเป็นทำแบบว่าทำเป็นลำบ่มอ่ะอ่าหมายถึงว่า คือน้ำบอมจะทำ บ่มวันนี้นะพรุ่งนี้น้ำบอมก็จะไปใช้งานครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าส่วนผสมของ ลำบ่มของน้ำบอมมีอะไรบ้างนะครับใช้สำหรับ หมาย อ่าเขื่อนลำตะคองนะครับอันนี้ก็ทำไมทำไมต้องทำไมต้องเป็นเหยื่อที่ว่า อ่าทำสูตรเนี้ย มาใช้สำหรับที่อ่าเขื่อนลำตะคองจริงจริงๆแล้วคือหมายไหนก็ลองได้นะครับแต่ที่ว่าสูตรเนี่ย ก็คือ อ่าน้าบอมได้ทำมาแล้วแล้วได้ใช้งานจริงแล้วคือ มันก็เหมาะนะเหมาะกับที่เขื่อนลำตะคองนะ อืมก็ก็เป็นประเภทปลาเก็ตอ่าปลาเก็ต หลายๆหลายๆชนิดนะครับอ่าที่น้าบอม ไอ้ตรงเนี้ยเอาสูตรเนี้ยไปใช้งานนะครับ ก็เดี๋ยว มีอะไรบ้างเดี๋ยวมาดูกันครับผม อันดับแรกนะครับอันดับแรกก็คือ อ่าน้าบอมจะใช้แค่ลำหนึ่งโลนะครับก็คือ จะใช้อ่าน้าบอมจะใช้เบ็ดแค่สองพันนะครับพรุ่งนี้เอาไปสำรวจหมายด้วยแล้วก็ค้นหาหมายใหม่ด้วยนะครับ ปกติคือน้าบอมไปค้นหาหมายใหม่เนี่ยคือจะไม่ใช้เบ็ดนะครับจะแค่ดูไปเซอร์เวย์ดูเฉยๆครับแต่ครั้งนี้ อ่าน้าบอมจะไปค้นหาด้วยแล้วก็ไปตกด้วยนะครับก็หมายใหม่ๆเนี่ยคือน้าบอมจะใช้ อ่าก็ก็คือจะ จะลองดู หมายละ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะครับ ว่าจะมีตัว อ่าหรือเปล่าหมายนั้นๆนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับเพื่อการไม่เสียเวลานะครับ เราจะใช้เป็นลำหนึ่งโลนะครับลำหนึ่งโลลำละเอียดนะครับหนึ่งโล นี่ครับ หนึ่งโลกับ ไข่เขียว ไข่เขียวนะครับไข่เขียวเป็นสูตรไหนก็ได้ครับไม่เจาะจงต้องเป็นสูตรใดสูตรหนึ่งนะครับได้เหมือนกันไข่เขียวเราจะใช้เป็นครึ่งถุงนะครับ ก็ โอเมก้าอ่าเป็นโอเมก้าโอเมก้าสองนะครับ ขอโทษทีมันจะกัดไปหน่อยนะเพราะว่าน้ำมันกลับกล้องนะครับเป็นโอเมก้าสองนะครับ หนึ่งครึ่งถุงนะครับ แล้วก็ ยำโลอ่ายำโลก็ครึ่งถุงเหมือนกันนะครับ ทำไมต้องเป็นครึ่งถุงเพราะว่าน้ำผมใช้โลหนึ่งถ้าลำสองโลน้ำผมจะใช้เป็นอย่างละหนึ่งถุงนะครับ แล้วก็มะพร้าว มะพร้าวขาวนะครับมะพร้าวขาว เป็นมะพร้าว ของค่ายไหนก็ได้ครับไม่ต้องไปซีเรียสอะไรขนาดนั้นอ่าแบบเป็นมะพร้าวขาวนะครับ มะพร้าวขาวนี่ผมจะใช้ประมาณหนึ่งกำมือนะครับ อ่าแล้วที่ แล้วก็มีอ่าขนมปัง ขนมปังปั่นนะขนมปังสดนะครับก็ประมาณ สองกำมือนะครับ และที่อ่าพระเอกของเราคือขาดไม่ได้เลยคือ อ่าชิปมะขวิดนะครับเป็นชิปมะขวิดที่นบอมหมักเอาไว้ประมาณปีกว่าๆนะครับ มาเดี๋ยวเรามาผสมกันเลยนะครับนะนะ ลำ ไข่เขียว โอเมก้านะครับ ก็ ยำโล มะพร้าวมาประมาณสักหนึ่งกำมือนะครับ แล้วก็ ขนมปัง ขนมปังขาวนะครับอ่า สองกำมือพอ สองกำมือครับ อันนี้ต่อต่อลำหนึ่งโลนะครับเออแล้วที่สำคัญเลย มันจริงๆมันใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้นะครับนี่ เป็น อาหารปลาดุกนะครับน้ำบอมมาปั่นแล้วนะครับปลาดุก ใส่ไป แค่นี้พอไม่ต้องใส่เยอะนะครับ ตอนนี้ก็คลุกเคล้า ให้เข้ากันเลยนะครับ นมก็จะเข้าเครื่องปั่นอีกทีนึงนะครับ แต่ถ้าไม่มีใครไม่มีเครื่องปั่นก็ ผสมกันแล้วก็ ยีให้มันละเอียดเข้ากันก็ได้เหมือนกันครับ โอ้แค่นี้ก็ยังหอมนะครับลำ แต่งหน้าลำลำลำบ่มของน้ำบอมนะครับสไตล์น้ำบอมนี่ อ่าและที่สำคัญนะครับของเราคือ นี่เลยเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เป็นชิปมะขวิดนะครับนะนะ เราบอมใส่ไม่เยอะครับ เราบอมแค่ใส่แค่หนึ่งกำมือพอนะครับนี่แค่นี้พอ นะครับแค่นี้พอครับเราบอมใส่ไม่เยอะ พอคลุกเคล้าเข้ากันเสร็จนะครับนานๆแล้วก็เดี๋ยว ไปปั่นหาให้ละเอียดอีกทีนึงนะครับไป เราก็จะเอาเหยื่อ ใส่ไปเลยในเครื่องปั่นนะครับ แล้วกดเครื่องปั่นทำงาน ปั่นไปเลยครับนะนะ ก็เปิดออกมา ตอนนี้ก็น้าบอมก็ปั่นเหยื่อเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวมาดูกันครับว่าเหยื่อน้าบอมเป็น ลักษณะแบบไหนนะครับ นี่ครับนะ จะละเอียดนะครับ จะละเอียด ครับ อันนี้ก็จะหมักไว้ ประมาณ หนึ่งวันหรือหนึ่งคืนก็ได้นะครับนะ หอมมากครับหอมมาก ไม่ถึงกับหอมแบบว่า หอมแบบ ฉุนอะไรนะครับ ไม่ใช่นะครับ มันจะเป็นออกกลิ่นแบบว่า นวลๆอ่ากลิ่นแบบหอมๆนวลๆนะครับ ไม่ใช่ว่ากลิ่นจัด กลิ่นฉุนขนาดนั้นนะครับ ส่วนเหยื่อเราเนี่ยก็ต้องดูที่อ่าสภาพอากาศด้วยนะครับ ถ้าลมแรงก็ ให้ผสมขนมปังเพิ่มก็ได้นะครับ ได้เหมือนกันน้ำบอมก็ลองใช้หมดละวิธี แบบนี้นะครับ ที่ว่าล่าล่าสุดที่น้ำบอมไปตกนี่ก็ ก็ใช้สูตรนี้นะครับ ง่ายๆ สบายๆนะครับ งบไม่ถึงร้อยนะครับ ได้ตัวด้วย อืม แล้วก็ ส่วนจะเป็นยังไงครับนานาพรุ่งนี้ เดี๋ยวมาติดตามรับชมนะครับ ว่าน้าบอมจะพา ไปลุยเนี่ย หมายตรงไหนบ้าง จุดไหนบ้างนะครับ หมายใหม่ๆของเขื่อนลำตะคองครับ ถนนหนทางเป็นยังไงอะไรยังไงนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเพราะว่า อ่าพรุ่งนี้น้าบอมจะใช้ เป็นมอเตอร์ไซค์นะครับ ลุยอ่าไม่ได้ไม่ใช่รถใหญ่นะครับ เพราะว่าจะได้ ไปดูที่ <coughs> หมายที่ว่า ลึกหน่อย ว่ามันจะพอลงได้ไหม ยังไงก็เดี๋ยว พรุ่งนี้ก็มาติดตามรับชมนะครับผมสำหรับวันนี้ คลิปทำเหยื่อง่ายๆสไตล์น้าบอม ก็ ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ